แบบฝึกหัด สี่จุดสาม หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่หนึ่งค่ะ เดือนมกราคมต้นไม้ที่หยกปลูกไว้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เดือนสิงหาคมวัดความสูงได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ต้นไม้นี้สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีทำนะคะ จากโจทย์นะคะ เราทราบว่าเดือนมกราคม ต้นไม้ที่ปลูกไว้ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เดือนสิงหาคม ต้นไม้สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร แสดงว่า ต้นไม้สูงเพิ่มขึ้น นำ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ได้เท่ากับ สี่สิบแปด เซนติเมตร ต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่า ต้นไม้สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ เดือนมกราคม ต้นไม้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เดือนสิงหาคมสูงขึ้น สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเดือนมกราคม ต้นไม้สูง หนึ่ง เซนติเมตร เดือนสิงหาคมสูงขึ้น สี่สิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ต่อไปนะคะ ถ้าเดือนมกราคม ต้นไม้สูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร เดือนสิงหาคม สูงขึ้น นำหนึ่งร้อยนะคะ คูณด้วย สี่สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ ต่อไปค่ะ สิบสอง กับ สี่สิบแปด ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ สิบสอง สิบสอง คูณ หนึ่ง ได้ สิบสอง สิบสอง คูณ สี่ ได้ สี่สิบแปด ก็จะเหลือเป็น สิบ คูณ สี่ สิบ คูณ สี่ ได้ สี่สิบ ตัวส่วนเป็น หนึ่ง นะคะ ได้เป็น สี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้น ต้นไม้สูงเพิ่มขึ้น จากเดือนมกราคม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปข้อสองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ สามพันสองร้อย คน สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชม สองพันสี่ร้อย คน สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยละเท่าใด วิธีทำ เราจะต้องหาก่อนนะคะว่าสัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วกี่คนนะคะ โดยเราทราบว่าสัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ สามพันสองร้อย คน สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชม สองพันสี่ร้อย คน แสดงว่า สัปดาห์นี้ มีผู้เข้าชมลดลง จากสัปดาห์ที่แล้ว นำ สามพันสองร้อย ลบด้วย สองพันสี่ร้อย ได้เท่ากับ แปดร้อย คน ต่อไปเราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชม สามพันสองร้อย คน สัปดาห์นี้ลดลง แปดร้อย คน ถ้าสัปดาห์ที่แล้ว มีผู้เข้าชม หนึ่งคน สัปดาห์นี้ลดลง แปดร้อย ส่วนด้วย สามพันสองร้อย คน ต่อไปค่ะ ถ้าสัปดาห์ที่แล้ว มีผู้เข้าชม หนึ่งร้อย คน สัปดาห์นี้ลดลง นำ หนึ่งร้อย นะคะ คูณด้วย แปดร้อย ส่วนด้วย สามพันสองร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะคะ ต่อไปแปดกับสามสิบสองตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่แปด แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง สี่กับหนึ่งร้อยตัดทอนได้นะคะ สี่หนึ่งสี่ สี่คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าคน ดังนั้น สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชม ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว ร้อยละยี่สิบห้า คำตอบนะคะ ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว ร้อยละยี่สิบห้า